สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านครับผม ก็ ผมก็จะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาชม น้ำไหลครับผม ว่ามันแรงหรือมันเบายังไงก็เอาชมครับ จุดนี้เป็น ปากทาง เข้าหมู่บ้านวังจันทร์ครับผม เนี่ย ดูความแรงของน้ำนะครับ สูงขึ้นกว่าเมื่อวานอีกประมาณฝ่ามือหนึ่งครับ ดูเอาตามภาพเนาะ พูดมากไม่ได้เนาะ เดี๋ยว เขาจะว่า เอามาเพิ่มให้เพื่อนๆชมเฉยๆครับ ตรงนี้เป็นตำบลวังจันทร์นะครับ ตำบลใกล้เคียงก็ สามารถดูได้นะครับเนี่ย ก็ตามนี้เลยครับ พูดมากไปมันไม่ดีเอาตามนี้เลยครับมาถ่ายให้ท่านดูครับ ลงให้ท่านดูเผื่อบางท่าน อยากรู้อยากเห็นว่าน้ำมาแรงขนาดไหนหรือว่าไม่แรงยังไงครับผม เนี่ยครับ ก็ ไอจุดที่ผม ให้ดูเมื่อวานเนี่ย มันข้ามถนนแล้วครับ มันท่วมแล้ว เมื่อวานเนี่ยคลิปเมื่อวานเนี่ยครับ ไอ้ตรงจุดเมื่อวานเนี่ยที่ผมถ่ายให้ดูอะที่ผมลงให้ดูอะ น้ำท่วมไปแล้วตรงนั้นน้ำข้ามแล้ว ข้ามไปหน่อยนึงครับ ก็ภาวนาอย่าให้ฝนมาตกอีกซ้ำอีกเลย ฝนมันหยุดสัก 4-5 วันมันก็ยุบแล้วเนี่ย น้ำมันมาเรื่อยเลยอะ อย่าให้ท่วมเลย ภาวนาอย่าให้ฝนตกเนาะ อย่าให้ท่วมเลยท่วมแล้วมันลำบากเนาะ ลำบากพ่อแม่พี่น้องเราอะ แล้วก็ไร่นาก็เสียหาย อย่าให้มันท่วมเลย ฝนมันหยุด สักอาทิตย์นึงเถอะอาทิตย์หน้าเขาตกใหม่ก็ได้ ไม่ได้ยุบบ้างนะน้ำนะ ดูเนาะดูเอาตามภาพครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เป็น ปากทางเข้าหมู่บ้านวังจันทร์นะครับผม น้ำเส้นนี้ตำบลวังจันทร์นะครับ ก็ตามภาพเนาะ พูดมากไปก็ไม่ดีเนาะ โอเคก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลงถ่าย ไปถ่ายตรงนู้นลงอีกคลิปครับผม ครับก็ ฝากช่องผมไว้สักช่องนึงนะครับ ก็เดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆลง ให้ดูใหม่ครับผม ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นลงอีกคลิปนะครับผม ครับก็ ฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ